จิ้งหรีดคั่วแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ดักแด้ก็มี นางจักจั่นก็มี หลายอย่างนะครับ อันนี้เป็นเกาลัด ฝั่งลาว ของฝากจากสองฝากฝั่ง
อยากยักบาทมันแค่ ร้อยหนึ่งค่ะ ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งกับแปดสิบที่ละ
เรารักเล่าจ้าควรละจ้า
ของแซ่บของแซ่บหายากพี่น้อง นี่เป็นจิ้งหรีด คั่วเรียบร้อยจานละห้าสิบบาทพี่น้องบ่แพง เป็นกับข้าวแซ่บๆนะพี่น้องเนาะ ของสองฝากฝั่งอาหารพื้นบ้านดักแด้คั่วก็เรียบร้อย มีเจ้านี้เจ้าเดียวพร้อมกินพร้อมทานเลยพี่น้อง เลือกเอา ตลาดลานบักจาน
ห้าน้ำสิบ
เกาลัดพี่น้อง หวานมัน รสชาติเข้มข้น รสชาติเข้มข้นมากพี่น้องเกาลัดอีสาน คั่วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อคั่วเรียบร้อย พร้อมกิน นะครับ อันนี้จิ้งหรีด ไข่จิ้งหรีดไข่ นี่ปัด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  โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ ยูทูบน้องใหม่ ฝากติดตามเบิ่งเด้อฝากกดติดตามนะครับผมสวัสดีครับ